สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณครู Enjoy คุณครูไม่ได้มาเป็นดีเจนะวันนี้ <laughs> วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรลูกเดี๋ยวคุณครูขอขยายหน้าเต็มก่อนเรื่องการรวบรวม และประมวลผลข้อมูลตอนที่ 2 ครั้งที่แล้วเราเรียนตอนที่ 1 ไปเนาะนักเรียนจำได้ไหมว่าครูให้นักเรียนไปหาขนมหวานจำได้ไหมลูก ไปสอบถามกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมมาทีนี้เรามาเรียนต่อสำหรับตอนที่ 2นะลูกตอนที่ 2ขอเสียงปรบมือหน่อย นักเรียนอาจจะได้ยินเสียงแทรกหน่อยนะพอดีตอนนี้ฝนตกอยู่เนาะ <laughs> ไปเราไปเรียนกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้ว ขนมหวานนักเรียนจำได้ไหมสำหรับเรื่องขนมหวานครูอยากรู้ว่านักเรียนรู้จักขนมไทยอะไรบ้างวันนี้เราจะมาดูกันว่านักเรียนจะรู้จักขนมไทยอะไรบ้างครูให้คิดครูให้เวลาคิดตอบคุณครูด้วยลูก รู้จักอะไรบ้างรู้จักอะไรบ้างตอบคุณครูมาเลย บางคนอาจจะบอกว่าขนมในบ้านเรามีเยอะแยะเลยใช่ไหมขนมไทยไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองมีเยอะเลยใช่ไหมลูกโอเคเราไปกันต่อทีนี้เกมรวมกันคิดแต่วันนี้เรารวมกันไม่ได้กติกาคือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มช่วยกันคิดชื่อขนมไทยให้ได้เยอะที่สุดแต่ อันนี้ให้นักเรียนตอบมาในใบงานของครูนะลูก ตอนที่ 1ตอนขนมไทยคำชี้แจงให้นักเรียนสำรวจขนมไทยที่เพื่อนสมาชิกในห้องชอบรับประทานโดยเลือกจากรายการที่ชอบมากที่สุดเพียงหนึ่งอย่างแล้วทำเครื่องหมาย อย่างนี้นะลูกเครื่องหมายตัว I เนาะเครื่องหมายเส้นลากตรงลงมาอย่างนี้ ลงใต้ชื่อขนมไทยแปะไว้หน้าห้อง เมื่อครบทุกคนแล้วช่วยกันรวบรวมจำนวนที่นักเรียนเลือกแต่ละรายการแล้วสรุปในใบงานที่กำหนดให้คนละ1คน1ตัว1ตัวขีดลงอ่ะลูก1ตัวขีดลงเท่ากับ1คนนะแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 เนาะเด็กนักเรียนอยู่บ้านครูขอปรับโจทย์ให้นักเรียน ไปสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายน้องป้าอาพี่ใครอีกอากงอาม่าในบ้านนะลูกถามมาเราครอบครัวเรามีกี่คนเราถามเลยว่าในขนมทั้งหมดเนี่ยกี่รายการ4 1 4 4 2 8 4 3 12 12 รายการเนี่ย คนในบ้านเราสมาชิกครอบครัวเราชอบ ขนมชนิดไหนเลือกได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะลูกเสร็จแล้วหนูก็ขีดมาแล้วมาสรุปรวมให้คุณครูนะโอเคไหม ใบงานง่ายมากฐานพิชิตความรู้ ฐานพิชิตความรู้ ตอนที่2สำรวจ ข้อมูลภาคตะวันออกคำชี้แจงพิจารณาข้อมูลดังกล่าวแล้วอ่านคำตอบต่อไปนี้ คำถามจากใบงานที่3ชื่อผลไม้ที่เพื่อนชอบมีอะไรอันนี้ให้นักเรียนตอบก่อนนะลูก มีผลไม้ที่สมาชิกในครอบครัว ของนักเรียนชอบมีอะไรข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเป็นข้อมูลประเภทใด ข้อมูลเป็นประเภทใดลูกเป็นจำนวนหรือว่าเป็นข้อความให้นักเรียนวงสมมุตินักเรียนตอบว่าเป็นจำนวนก็วงมาเป็นจำนวนและนักเรียนรวบรวมด้วยวิธีใดจำได้ไหมครั้งที่แล้ววิธีรวบรวมข้อมูลมีกี่วิธีสอบถามใช่ไหมลูกแบบสอบถามแบบอะไรอีกที่ครูเคยสอนไปหาจากในหนังสือค้นหาข้อมูลใช่ไหมนักเรียนใช้วิธีใดนักเรียนก็ตอบมานักเรียนอาจจะบอกว่าเป็นวิธีของการสัมภาษณ์แบบนี้เป็นต้นก็ได้ ข้อที่2จากใบงานที่4ตอนที่1ขนมไทยข้อมูลที่รวบรวมมา เป็นข้อมูลประเภทใดขนมไทยข้อมูลที่นักเรียนรวบรวมมาเป็นข้อมูลประเภทใดนักเรียนตอบขนมไทยที่เราทำเมื่อกี้รวบรวมเป็นจำนวนใช่ไหมหรือว่าเป็นข้อความ วิธีในการที่นักเรียนรวบรวมนักเรียนใช้วิธีใดเช่นการสัมภาษณ์หรือการตอบแบบสอบถาม วิธีของนักเรียนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะลูกอาจจะไม่เหมือนกันได้อาจจะไม่เหมือนกันได้ทุกคนมีสิทธิ์ถูกเพราะว่าเราตอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราอาจจะใช้คนละวิธีต่อไปข้อ3จากใบงานที่4ตอนที่2ใบงานที่4ตอนที่2ก็คือตอนนี้นะลูกนี่ด้านซ้ายมือนี้ ประมวลข้อมูลจากตารางที่กำหนดให้โดยวิธีตอบได้มากกว่า1ข้อนักเรียนหาข้อมูล ด้วยวิธีใดนักเรียนสามารถตอบด้วยได้ มากกว่า1ข้อเช่นการเปรียบเทียบข้อมูลการเรียงลำดับการคำนวณบวกลบคูณหารทีนี้จากกิจกรรมนี้ครูก็ได้สรุปลงไปให้แล้วทีนี้เรามาดูตอนที่2กันก่อน ตอนที่2พิจารณาข้อมูลในตารางต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามครูขอซูมนะ เขาบอกว่า จังหวัดใดในภาคตะวันตกมีประชากรมากที่สุดนักเรียนลองดูซิในภาคตะวันตกอันนี้คือ รายชื่อของภาคตะวันตกที่ครูยกตัวอย่างให้ ประชากร พื้นที่ นักเรียนว่าจังหวัดใดมีประชากรมากที่สุดให้นักเรียนตอบชื่อจังหวัดลงตรงนี้ นะลูก ให้นักเรียนตอบชื่อจังหวัดลงตรงนี้และจังหวัดใดในภาคตะวันตกมีประชากรน้อยที่สุดนักเรียนก็ไปเปรียบเทียบหาแล้วก็ตอบตรงนี้ และเรียงลำดับจังหวัดภาคตะวันตก จากจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดไปยังจังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุด ให้นักเรียนเรียงมาลำดับมีกี่จังหวัดโลกมี1 2 3 4 5 5 จังหวัด ดูพื้นที่ตรงนี้แล้วนักเรียนก็เรียงลำดับจากพื้นที่ที่น้อยที่สุดไปมากที่สุดนะลูกแล้วก็ใส่มาด้วยว่ากี่ตารางกิโลเมตร ง่ายไหมลูกง่ายมากๆ วิชาครูง่าย วิชาครูง่าย บนโลกใบนี้ไม่มีใครง่ายเท่าวิชาครูแล้วปรบมือ ปรบมือ ปรบมือ วิชาครูง่ายง่ายจริงๆไม่มีใครง่ายกว่านี้แล้วโอเคจากกิจกรรมที่คุณครูให้ทำวันนี้สรุปได้ว่าข้อมูลที่เก็บรวบรวมแบ่งเป็น2ประเภทคือจำนวนและข้อความ มีวิธีการรวบรวมได้หลายวิธีเช่นการสอบถามการจดบันทึกหรือการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่นที่มีอยู่แล้วส่วนวิธีการประมวลผลข้อมูลอาจใช้การคำนวณการเปรียบเทียบหรือการเรียงลำดับก็ได้เนาะอันนี้ครูมาต่อจากใบงานที่แล้วเฉยๆอันนี้ก็ เป็นเฉลยเดี๋ยวนักเรียนเห็น <laughs> ทีนี้ อันนี้คุณครูพาทำแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมลูก โอเคก็ให้นักเรียนทำใบงานมาเรื่อยๆนะตอบใบงานทุกข้อ สรุปบทเรียนวันนี้เรียนสั้นๆเรียนสั้นๆสรุปบทเรียนข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว และอยู่ในรูปแบบที่จัดเรียงเป็นหมวดหมู่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการได้เรียกว่า สารสนเทศอันนี้คือข้อสำคัญ จำได้ไหมครั้งที่แล้วครูบอกว่าไงข้อมูลที่ยังไม่ประมวลผลเราจะเรียกว่าข้อมูลส่วนข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วเราจะเรียกว่าสารสนเทศถูกต้องไหมลูก วันนี้คุณครูสอนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศไปแล้วก็คือการนำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ก็คือเรื่องของขนมเมื่อกี้เนาะวันนี้วิชาของคุณครูจบแล้วสอนง่ายๆง่ายมากๆจบแค่นี้วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนทำใบงานของคุณครูให้เสร็จและส่งให้ตรงเวลาแล้วเราจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ครูขอส่งท้ายเพลงเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยส่งท้ายกันทุกรอบถ้าพร้อมกันแล้วไปแดนซ์กันเลยจ้า